คุณเปิ้ลวลัยลักษณ์ตอกย้ำความยิ่งใหญ่จัดพิธีบวงสรวงเปิดโรงงานบ้านสมุนไพร พร้อมเปิดตัวน้ำหอมมงคลแบรนด์ ปัณณ์สุข ถือเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของการดำเนินธุรกิจได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ สำหรับงานพิธีบวงสรวงเปิดโรงงานบ้านสมุนไพร โรงงานผู้ผลิตชาสมุนไพรทั้งแบบชนิดแห้ง แบบซอง และผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรอื่นๆ โดยสารสกัดธรรมชาติที่ผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี และควบคุมการผลิตโดยแพทย์แผนไทยให้กับแบรนด์ดังมากมาย รวมทั้งยังเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและเครื่องสำอางครบวงจร พร้อมด้วยการทำพิธีบวงสรวงเปิดตัวน้ำหอมขอพร กลิ่นผลไม้ดอกไม้มงคลแบรนด์ ปัณณ์สุข ที่สามารถใช้แทนธูปเวลาไหว้พระ หรือฉีดร่างกายเพื่อเสริมสิริมงคล อีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ของผู้บริหารสาวมากความสามารถ คุณวลัยลักษณ์งามเมืองปัก ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวไวรักษ์งามเมืองปักนะคะ ชื่อเล่นชื่อ เปิ้ลนะคะ เป็นเจ้าของโรงงานบ้านสมุนไพรค่ะ ที่มาที่ไปของการจัดพิธีบวงสรวงในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า วันนี้นะคะเราได้นะคะเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะคะ น้ำหอม กลิ่นดอกไม้มงคลของเรานะคะ แล้วก็ได้จัดพิธีเปิดบวงสรวงน้ำหอมนะคะ ความพิเศษของน้ำหอม กลิ่นดอกไม้มงคลของเรานะคะ ซึ่งเป็นน้ำหอมกลิ่นดอกไม้มงคลเจ้าแรกนะคะ ที่เราขอชื่อนะคะ ชื่อผ่านแล้วก็เป็นกลิ่นนะคะ ที่ทำมาจากดอกไม้ทั้งหมดห้าชนิดนะคะ แล้วนะคะกลิ่นของเรานะคะ เหมือนเวลาเราฉีดไปเนี่ยเหมือนอยู่ในประลัมพิธีเลยค่ะค่ะสำหรับน้ำหอมของเรานะคะ สามารถฉีดกับวัตถุมงคลได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำหอมนะคะ ที่ใช้แทนการจุดธูปขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กลิ่นนะคะ เป็นสิริมงคลมากๆค่ะ สำหรับตัวน้ำหอมที่เราตั้งใจอยากที่จะทำนะคะ ซึ่งเรามองว่านะคะ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ บางพื้นที่ไม่สามารถที่จะจุดธูปหรือ หรือเป็นกลิ่นควันได้ส่วนตัวเองก็เป็นคนที่แพ้ควันมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็ก็เลยได้คิดค้นนะคะ น้ำหอมที่เป็นกลิ่นดอกไม้มงคลออกมาเพื่อที่จะใช้ฉีดแทนการ ขอพรนะคะ หรือบางครั้งเราอาจจะไม่สะดวกในการไปหาซื้อดอกไม้ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ แต่โดยปกติแล้วเราก็จะใช้ในส่วนของดอกไม้กราบไหว้อยู่เป็นประจำ แล้วก็ฉีดพ่นน้ำหอมด้วยค่ะ เพื่อเสริมให้มันมีพลังมากในเรื่องของสายมูเราค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับแบรนด์นะคะ แบรนด์ปัณณ์สุขนะคะ เป็นตัวน้ำหอมกลิ่นดอกไม้มงคลของเรานะคะ เราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ ขวดนะคะ แล้วก็ช่องทางในการจัดจำหน่ายของเรานะคะ ก็จะมีช่องทาง TikTok แล้วก็ เฟซบุ๊กอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับโรงงานบ้านสมุนไพรของเรานะคะ เปิดรับผลิตชาชงสมุนไพรแล้วก็รับสร้างแบรนด์น้ำหอมนะคะ เริ่มต้นผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อย ชิ้นเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมกลิ่นดอกไม้มงคลสามารถผลิตได้ที่โรงงานเราค่ะค่ะสำหรับการดูแลในส่วนของการขายหรือว่าต่างๆนะคะ ใครที่สนใจผลิตแบรนด์เราดูแลให้ครบวงจรเลยค่ะ เพราะว่าเราทำในส่วนของ TikTok อยู่แล้วค่ะค่ะสำหรับเจ้าของแบรนด์นะคะ ถ้าเป็นประเภทชาชงสมุนไพรเราเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย ห่อค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะคะสำหรับในส่วนของตัวน้ำหอมนะคะ เริ่มต้นผลิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ขวดนะคะ ราคาก็คืออาจจะอยู่ที่ปริมาณนะคะที่ลูกค้าขอมาไม่ว่าจะเป็น สิบมิลลิลิตร สิบห้ามิลลิลิตร สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ลูกค้าต้องการนะคะ แต่ก็คือเริ่มต้นอยู่ที่หลักพันนะคะประมาณสำหรับใครนะคะที่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะคะ เป็นสายตรงนะคะ โทรหาเจเปิลได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ สามารถ search เข้าไปที่นะคะ น้ำหอมปัณณ์สุขนะคะ ได้ที่ TikTok ได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากที่จะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่โรงงานบ้านสมุนไพรนะคะ เรารับผลิตทั้งชาชงสมุนไพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องสำอาง หรือว่าเป็นสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับประเภทอาหารเสริมนะคะ เรารับผลิตนะคะฝากน้ำหอมแบรนด์ของโรงงานด้วยนะคะ ชื่อแบรนด์ปัณณ์สุขนะคะ น้ำหอมกลิ่นดอกไม้มงคลนะคะ ที่ใช้ฉีดนะคะขอพรนะคะ
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว